อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้มาชมสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กันสวยสมบูรณ์ครับตรงนี้ โอ้ดู สวยงามจริงๆนะครับสวยงามมากๆนะครับ พระสมบูรณ์นะครับตรงนี้เป็นพระที่สมบูรณ์มากๆด้วยนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูทุกซอกทุกมุมเออวันนี้กล้องสวยมากนะครับ กล้องสวยงามจริงๆนะครับ อัดคลิปก็สวยงามนะครับอัดคลิปสวยงามมากนะครับ ด้านหลังสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้ ดูให้ชอบดูให้เข้าใจนะครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านใครชอบก็ว่ามานะครับ สโลแกนผมง่ายๆนะครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ผมก็จะลงอยู่ในช่องทางของผมนะครับช่องทาง stream นะครับสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ โอ้โหดูนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับ ลงกล้องให้ชมนะครับ ไม่มีพระอย่างอื่นนะครับนอกจากเป็นจะภาคีเดชอุดมอย่างเดียวนะครับเดชอุดมเนี่ยคือชื่อกลุ่มนะครับคือชื่อกลุ่มนะครับ ก็จะแชร์ไปในกลุ่มนะครับ เป็นจะภาคีเดชอุดมนะครับ กลุ่มที่ เล็กๆ แต่คุณภาพเยอะนะครับเน้นแต่คุณภาพเยอะมาเดี๋ยวมาลงกล้องส่องพระกันเลยนะครับ เนื้อหา เยอะตรงนี้เยอะนะครับ โอ้โหนี่ผมชอบเกศสะบัดอย่างนี้นะครับ ดูค่าแป้งนะครับดูค่าแป้ง นะครับค่าแป้งในซอกนะครับตรงนี้เป็นผ้าที่ถูกตาต้องใจจริงๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครับสวยสมบูรณ์นะครับนี่ระดับความสูงต่ำนะครับดูนะครับระดับความสูงต่ำหน้าตักนะครับ เป็นผ้าที่สวยสมบูรณ์อีกองค์หนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับดูทุกซอกทุกมุมด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ โอ้โหดูดิ ด้านหลังนี่สวยงามจริงๆเลยนะครับ มาใครดูใครสนใจนะครับก็ ทักทายมานะครับ ไปบ้านลงบ้านเขียวได้นะครับบ้านเขียวเบอร์โทรได้นะครับมีเดี๋ยวผมจะลงไว้ในอีกช่องทางหนึ่งนะครับ โอ้โหดูดิครับนี่คือวัดระฆังนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังดูเนื้อนะครับ โอ้โห พระสมเด็จเคยได้ยินไหมครับพระดูเหมือนใหม่แต่เก่านะครับ นี่ให้ดูโอ้โห กลับมาเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยนะครับด้านข้างกันเลยนะครับ ผมก็ไม่นานนะครับอยู่ประมาณสี่นาทีนะครับประมาณสี่นาทีนิดๆนะครับโอ้โห นะครับ ก็จะให้ชมชัดเจนขึ้นนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ บางทีผมลงไปในช่องทางบางทีนี่ภาพจะเบลอๆเพราะว่า อ่า คือยังไม่เสถียรนะครับ นะครับ ยังไม่เสถียรนะครับ แต่เสถียรแล้วภาพก็จะคมชัดลึกนะครับอย่างผมอัดคลิปวิดีโอนี่ภาพชัดแจ๋วเลยนะครับ ภาพชัดแจ๋วเลยนะครับ โอ้โหนี่ดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยรวมอีกทีนะครับ กับสมเด็จ นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับอ่ะมา เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับ อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องขอขอบคุณเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ สุขกายสบายใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ